ค่ะ พวกเรา mxfruit ค่ะ อ่ะ
สกาวเดือนค่ะ
โอปป้าเพชรค่ะ
มิเคล่าค่ะ
ขนมจีนค่ะ
โรเชลค่ะ
ไว้สวยสุดเลย
ของแต่ละคนเนี่ยค่ะ เป็นตัวแทนของผลไม้ของแต่ละคนเนี่ยเป็นเป็นผลไม้อะไรบ้าง
อ่า งั้นเรียงตามนี้เลยละกัน
คือจริง ๆ ผลไม้อ่ะมันเป็นแค่แค่ในเพลง Strawberry Ice Cream
ใช่
ใช่ ก็สำหรับหนูเป็นอินทผลัมค่ะ
ส่วนโอปป้าเพชรนะคะเป็นสับปะรดค่ะ
เป็นแก้วมังกรค่ะ
เป็นมังคุดค่ะ
เป็นเชอรี่ค่ะ
ว้าว
ใช่ไหมใช่ใช่
โห
ก็วันนี้เป็น debut party ของเรานะคะ บอกให้เลยว่าสนุกมาก
สนุกมาก
อยากกลับไปเต้นแล้วอ่ะ
แต่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
คือไม่ได้ <laughs> คือไม่ได้คิดว่าคนจะมา enjoy กับเรากันเยอะขนาดเนี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่มาพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ชมไปทางไลฟ์ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราสนุกมากแล้วก็หวังว่าจะได้จัดอีกนะคะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ เอ็ม วี ตอนนี้ปล่อยออกมาอาทิตย์นึงแล้ว ยอดวิวประมาณเท่าไหร่แล้วคะแสนสอง
แสนสองใช่
สองแล้วเหรอ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แสนสอง
แสนสองใช่ไหม
แสนแสนสองแล้วเหรอ
เราพูดผิด
one hundred twenty อ๋อหนูไม่ได้เช็คเลยค่ะ
มันมันขึ้นเร็วมากเลยค่ะ แบบพวกเราแบบตกใจแล้วทางหลังบ้านทีมงานเราก็แบบเช็คกันตลอดแล้วทุกคนก็แบบตื่นเต้นกันในทุก ๆ แบบขึ้นทีละหมื่นขึ้นทีละพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ที่สนใจพวกเราค่ะแล้วก็
ฟังกันเยอะๆค่ะ
ใช่ใช่พวกเราตั้งใจทำมาก
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่
ลูบลูบได้ค่ะ
ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่แบบ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
คาดหวังว่าจะไปอีกกี่ล้านถึงแสนถึงล้าน
เอายังไงดี
ยังไงคะ
ยังไงดี
ห้าสิบล้าน
ก็สวด
ทำไมบ้าง
สวดมนต์
สวดมนต์ค่ะ
ถ้าถึงก็ดี
อันนี้ถ้าเกิดครบล้านอ่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆ
ว้ายอันนี้ไม่รู้เลย
ก็คงต้องไม่พลาดอยู่แล้ว
ต้องรอดู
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 ถ้าถึงหนึ่งล้านพวกเราต้องมีอะไรทำแน่ๆพวกเราต้องต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ
ดีใจ
เพราะขนาดแค่เปิดตัวเพลงยังจัดเป็นปาร์ตี้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ก็หวังว่าขอขอช่วยให้ถึง
ช่วยช่วยดูเด็กตาดำๆห้าคนด้วยนะคะ
เอ็ม วี น่ารักมากค่ะ
อ่าแล้วแล้วใน เอ็ม วี สถานที่ต่างๆ ตรงนั้นน่ะที่เราไปถ่ายทำอ่ะเคยไปกันมาก่อนไหมคะ
อืม
หนูอ่ะหนูไม่เคยไปเลย
ของของเดือนเป็นอะไรนะคะ
อ๋อหนูหนูจะมีไปที่ เค เจ ไป แต่ว่าหนูหนูไม่ได้ไปก็คือ
เจเจกรีน
อ่าใช่จตุจักร เจ เจ กรีนตรงที่เป็นตู้ป่า
แล้วก็หนูตลาดอตกค่ะไปตั้งแต่เด็กแล้วแบบโอ๊ยได้กลับไปเยือนอีกครั้งหนึ่งในการไปถ่าย เอ็ม วี สนุกมาก
ของหนูก็เหมือนกันค่ะ ตลาดอตกเคยไปเดิน แต่ไปเดินแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะไม่ได้ไปบ่อย
ผลไม้ผลไม้เยอะค่ะอร่อย
ใช่ ไปซื้อผลไม้จริงๆนะ
<laughs>
คือไปซื้อผลไม้จริง ๆ ซื้อมาเก็บไว้เข้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
แล้วขนมจีนนะคะ
ของหนูคือ ของหนูเคยไปอตกแล้วก็ไปตลาดน้อยที่แบบ
อ๋อ
ใครสักคนไป
เออตลาดน้อยคือ
ฉันเอง
ใช่ที่ที่เดือน
เดือน
เธอ
ไปค่ะ ก็เคยไปเพราะว่าบ้านอยู่แถวแถวนั้น
อืม
ใช่ค่ะ ไปบ่อยค่ะ
โรเชลเคยไปไหม
แล้วแล้วเชลเคยไปไหน
อ่าไม่แน่ใจว่าเคยไปอตกเปล่าตอนเป็นเด็ก อาจจะเคยไปแต่ว่าไปจตุจักร for sure
แอ
อ๋อโอ้ยใช่ใช่จตุจักร
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ไปรษณีย์
ไปรษณีย์บางรัก
ไปรษณีย์กลาง
ไปรษณีย์
เออ
ใช่เคยไปเหมือนกัน
ยับยับยับเคยไปเคยไป
ไปรษณีย์กลางบางรักใช่
อ่ะแล้วถ้าให้เปรียบตัวเองอะคะเป็นผลไม้ที่ไม่ใช่แบบใน เอ็ม วี อะและไม่ใช่ในเพลงเนี้ยเปรียบตัวเองเป็นอะไร
อันนี้น่าจะต้องให้คนที่เพื่อนเลือกให้เป็นคนตอบ
เพื่อนเลือกให้ละกันใช่
เพราะว่ามันมีทั้งเพื่อนเลือกให้แบบเออฉันคิดว่าอันนี้เหมาะกับเธอนะกับเลือกให้ตัวเองด้วยอะค่ะ
จริงอาจจะเป็น mixed fruit ละค่ะ แบบว่าแต่ละคนเป็น
mix ไปเลย
อืม
ผลไม้รวมในแต่ละแต่ฉบับของตัวเองอะไรเงี้ย แบบว่าแล้วแต่
อืม
mood แล้วแต่สถานการณ์ว่า
Yeah.
mood นั้นสถานการณ์นั้นเราเป็นผลไม้อะไรแตกต่างออกไป
มันไม่ได้
เหมือนกับชื่อวงเรา
อยู่แบบติดกับเราไปตลอดอะค่ะผลไม้ที่เราเลือกเนาะก็เปลี่ยนไปตามหรืออาจจะไม่มีก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในเพลงหน้าใครจะไปรู้
เป็นผักก็ได้นะคะใครจะทราบ
ไม่เป็นผักเหรอ่ะ
เราเราข้ามไปเลยเหรอข้ามเป็นผักไปเลย
vegetable เหรอ เป็น vegetable เหรอ
Vegetable
vegetable เป็นผักก็ได้
I like vegetable.
หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
ถ้าวันหนึ่งจะมีชื่อด้อมอะ
อุ๊ย
ของเราเนี่ยจะให้ชื่ออะไร
พี่ทีมงานเคยคิดกันเล่นๆเป็นพริกเกลือค่ะ
พริกเกลือใช่พริกเกลือไปจิ้มกับ mix ไปจิ้มกับ fruit ผลไม้
เป็นพริกเกลือ ไปจิ้ม ไปจิ้มแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process การคิดอยู่ค่ะก็เดี๋ยวจะออกมาประกาศเร็วๆนี้แหละ
ไม่ไม่ ใช่ค่ะ
ให้ให้ให้แฟนๆช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะ
ให้เป็นแฟนตั้งตั้งชื่ออะไร
ส่งไอเดียช่วยพวกเรากันได้นะคะ
ไอเดียมา
ส่งไอเดียกันมาได้นะคะ ว่าควรชื่ออะไร ตอนนี้มีแต่พริกเกลือน้ำปลาหวาน จิ้มบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย เคยกินไหมคะ อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
น้ำปลาได้ปะเออ
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้น้ำปลาไม่ได้
น่าเอ้ย
ซีอิ๊วซีอิ๊วหวาน
เออ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคไม่ได้
จิ้มผลไม้
ทำงานกับพี่ยงเป็นยังไงบ้าง
ช่วยโรเชลด้วยค่ะ
ฮะ
ทำงานกับพี่
ทำงานกับพี่ยงเป็นยังไงบ้าง
อืมทำงานกับพี่ยงก็สนุกค่ะ เพราะว่าพี่ยงเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง in detail เก็บรายละเอียด เขาเป็นคนที่เรียกว่า perfectionist นิดนึงได้ไหม
ใช่เขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะคะใช้คำนั้น
ละเอียดอ่อนใช่ค่ะ ก็สนุกค่ะ เขาก็จะคอยดูภาพรวมอะไรอย่างนี้ เขาก็คอยให้คำสอนให้คำแบบแนะนำพวกเราได้เยอะมากๆค่ะ
แล้วตัวน้องๆเองได้ออกความคิดเห็นหรือเป็นตัวเองในในเพลงนี้หรือใน เอ็ม วี ด้วยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้เยอะมาก
เยอะ
เยอะ
เลยค่ะ
เลยค่ะ
มากค่ะ เยอะมาก
มันก็จะเป็นเรื่องการร้องเนี่ยแหละที่เราแบบพยายามใส่ความเป็นตัวเองของเราเข้าไปให้มันแบบ
ลูกเล่น
อืม มีลูกเล่นอะไร
ใช่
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 พี่สองทั้งพี่สองทั้งพี่ยงให้อิสระเราเยอะมากกับในเพลงและทั้งมิวสิกวิดีโอด้วยอ่ะ
ใช่มาก
แล้วก็พี่แท็บด้วยค่ะที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลง
พี่แท็บด้วยใช่ที่ทำ produce yep
ใช่
for sure
ให้อิสระพวกเรามาก
yeah.
อ่ะแล้วหลังจากนี้จะมีเพลงที่สอง นานไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังบอกไม่ได้นะคะยังไม่ทราบแน่ยังไม่
ไม่ทราบแน่
ยังไม่แน่ชัด
แน่ชัด
ไม่แน่ทราบยังชัดไม่แน่ใจ
นี่นี่คือรู้แล้วเราไม่บอกหรือว่า
อะไรนะคะ
รู้แล้วไม่บอกหรือ
โอ้ยแต่เรามี plan กันทั้งปีค่ะ เรามี plan กันทั้งปีค่ะ ก็ต้องรอติดตามนั่นละ
spoil ว่าเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเร็ว
เป็นเพลงเพราะมาก
เอ้ย
เป็น
ค่ะ
บอกไม่ได้
เพลง
ใช่รู้
ค่ะ
บอกไม่ได้
รู้แค่ว่าเพราะ
ต้องรอ
รู้แค่ว่า
รู้แค่ว่าเพราะเนี่ยนะ
รู้แค่เพราะ
เพราะ
เป็น
มั้ง
เพราะมึง
เซอร์ไพรส์
เพราะมั้ง ก็ต้องรอติดตามดู
รอให้เราฟัง
ค่ะ
ใช่
ใช่
ติดตาม ทุกการเคลื่อนไหวของเราได้เลย
อ่ะการเคลื่อนไหว
ใช่
จึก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 
ฝาก ฝาก
โอเคค่ะยังไงก็
ตามช่องทางไหนอะไรยังไงของเรา
ได้ค่ะ ยังไงก็พวกเราทั้ง ห้า คน mxfruit ขอฝากเพลงแรกนะคะ เพลงเดบิวต์เพลง Strawberry Ice Cream นะคะ สามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเนาะได้ที่ YouTube Channel Tada Music เอ้ย Tada Labels
คาราเลเบล
ทาราเลเวลค่ะ
Tada Labels
เรารวมกันเนาะ
เราเราสับสนทางภาษานิดหน่อย ไม่เป็นไร
ค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ mxfruit ได้ที่ mxfruit underscore i l lab ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็จะลงใช่ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ
โซเชียลมีเดีย
มีเดีย
จะลงพวกเราแบบเยอะมาก
แล้วก็
ๆ ค่ะ ก็ติดตามกันได้
ใช่
แล้วก็ไปฟังเพลง Strawberry Ice Cream ของเราได้ที่ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ใช่ ก็ฝากพวกเรา mxfruit ไว้ด้วยนะคะ
แน่
ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ไหน สตาร์เดย์มีอะไรบอกไหมคะ
ไม่มีค่ะมาฟังมาฟังกันเยอะๆมาฟังมาฟัง
<laughs>
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ